อันนี้เจ้าวิชิตครับจานนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นโบตันซูชิครับ แล้วก็มี
โอ้โหนี่หอมมากนะเนี่ยนี่เขาโอ้โหนี่เขาโอ้โห นี่นะครับ
นี่ได้นี่ได้ทั้งกลิ่นทั้งรสนะ
พี่หมอ
นะพี่ป๊อก
ที่ พี่หมอที่พี่หมอเห็นเนี่ยนะซอส
หลาย
ซอสที่ราดเนี่ยนะฮะเขาใส่อูนิเข้าไปด้วย
อ๋อ
ใส่ไข่แม่งด้วยอร่อยมากอร่อยมาก แล้วโอ้โหกลิ่นนะ
กลิ่นกลิ่นเหมือน
โอ้ยดู
ที่ผมโดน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 เอาอะไรมาเผา
โอ้ยเชฟวิชิตฮะหอมมากกลิ่นเนี่ยโอ้ย นะอยากให้ท่านผู้ชมมา มาชมนะครับเนี่ยโอ้อยู่ด้วยอยากให้อยู่ด้วยนี่นะครับนี่ครับกลิ่นมาจากเขาเผาตัวนี้ครับหางกุ้ง โอ้โห รับทานได้ไหมครับหางกุ้งเนี่ย แล้วหางกุ้งนี่ให้รับทานไหม ไม่นะโอเคให้กลิ่นอย่างเดียวนี่นะครับหลักการของจานเด็ดจานนี้คือว่าเอากลิ่นมาดึง นะฮะเสร็จแล้วก็ ชิมเลยครับนี่ชิมนะครับอันนี้ เราเข้าโหมดของซูชิแล้วนะอ่าเราซาซิมิจบแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวชมกันให้ชัดๆอีกทีหนึ่ง ชัดมากๆนะฮะ นี่คือซุปหัวกุ้งป่ะคะงั้นเปิดนะเปิดเปิดนี่แล้วปิดแล้วเปิดเปิดแล้วปิดนะครับนี่คือซุปหัวกุ้ง โบตันที่เราเนี่ยครับเห็นอยู่เนี่ยนะครับอ่ะปิดเลยจ้ะน้องจ้ะจะได้ร้อนๆนะครับ ชิมเลยครับชิมครับชิมครับชิมครับ
ซอสเลย
อืม อืม เป็นไงพี่หมออืม เป็นไงครับใช้ได้ไหมฮะ ที่ซอส ซอสนี่ต้องทานให้หมดอร่อยมาก นะฮะใช้ได้นะฮะ ซอสนี่อย่าให้คืนไปนะครับอย่าคืนมัน
นี่โตเกียวไม่มีอย่างนี้นะซอสเนี้ยฮะ โตเกียวไม่มีอย่างนี้
ซอสนี้ต้องมาเอกมัยซอยสองอย่างเดียวอืม
พี่พี่พี่โม
อืม
หัวมาทางนี้นะฮะ
นี่ครับนะฮะ
หัวมาทางนี้นะครับ
นะครับอยู่ในซุปครับ
หัวมาทางนี้นะครับ
อยู่ในซุปนะครับ วันนั้นน่ะพี่เปิ้ลกลับก่อน เลยยังไม่ได้ทานตัวจานเด็ดจานนี้
ซุปจานนี้นะ
ครับผม เป็นไงฮะหอมไหมฮะอืมครับโอเค
ทานทานตัวไปก่อนแล้ว
อ่านี่เดี๋ยวเราสัมภาษณ์เลยนะฮะ สัมภาษณ์กันตรงตรงเลยจะๆเลยนะครับนี่คือเซียน นักชิมนะฮะ เป็นไงฮะงึบเข้าไปแล้ว คำแรก เห็นไหมครับความสดของกุ้งนะครับหวาน กรึบนะฮะ ซอสนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเชฟวิชิตในซอสของเชฟวิชิตจะใส่อูนิด้วย
ตัวนี้เป็นซอสอูนิซอสครับ
อูนิซอสเลยนะครับ โอ้โห นี่ เป็นอูนิซอสนะครับนี่ครับพี่เปิ้ลเลยกวาดหมดเลยนะครับ
เลยต้องกวาดให้หมดเลย ครับ
เชฟเปิ้ลกวาดหมดแล้ว
อือหือ โอ้ยอร่อย
โอเคไหมครับ อร่อยไหมครับ
ครับมันกลมกลืนกันเหลือเกินนะครับ
กลมกลืนนะครับ
มีความสดและมีความหนึบ ของเนื้อเมื่อผสมกับซอสข้างใน
อืม นะครับ ไหนไหนไหนเปิด
จะ full mouth นะครับจะ
เปิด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 อีกทีครับแกงนี่นะ
จะเต็มจะเต็มจะเต็มฮะ แล้วส่วน
นี่นะครับ
นะฮะเมื่อกี้ตัวหางอยู่นี่หัวมานี่ฮะ
อืมโอ้โห ตาย ไหนไหนเราตะเกียบต้องโชว์หัวหน่อยครับ
นะฮะ หัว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 ตามมาด้วยนะฮะแต่อยู่ในโบนี่นะ
นี
นะค่รับ
นะครับโอ้โห
นะครับนะฮะ
นะครับ โบตันทั้งตัวอยู่ในนี้หมดเลย
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องบอกว่ามันน่าจะหอมขนาดไหนนะครับหอมหวาน
เดี๋ยวเราไปแวะกินกันช่วยเล่าประวัติกุ้งโบตันหน่อย
นะครับนะ
เป็นยังไง เออ
กุ้งโบตันตัวนี้ก็กุ้งตัวนี้มาจากแคนาดาครับ
อ่า
ไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะครับ แต่ผมในกล่องมันจะเป็นของแคนาดา
อ่า
มันจะมีของแคนาดารัสเซีย
อือฮึ
ญี่ปุ่นจะหาน้อยมาก
นี่นะครับ ที่ว่า
มันน้อย แต่ของรัสเซียนี่ก็จะหวาน
นี่นะครับนี่คือหัวกุ้งนะฮะ
ราคาจะสูงกว่านิดนึง
นี่คือหัวกุ้งที่ว่า
แต่ตัวนี้ผมให้ซอสเป็นซอสอูนิซึ่งร้านอื่นไม่ทำ
อืม
แล้วก็เป็นซอสที่
ขอเดือนตุลาได้ไหมคนที่ดูแลเรื่องซุป
ผมได้ครูบารักจำจากเชฟญี่ปุ่น ที่อายุ ป่านนี้น่าจะ เจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้วครับ
นี่อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
คือคือ base มันจะออกมันจะออกหวานนะเพราะอูนินี่ base มันหวานอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
ตัวตัวตัวไข่หอยเนี่ยมันจะหวานอยู่แล้ว
นะฮะ นี่คือเป็นไงครับ โปรแม็ก โปรแม็ก
กุ้งก็หวาน
กุ้งก็จะหวานเพราะซอสที่เราใส่มันคือซอส
เป็นอูนิซอสครับ
ชิมครับ
อูนิซอสก็คือเอาอูนิเนี่ยเข้าไปบดไปปั่น
ใช้อูนิซอส แล้วก็ผมจะมีกรรมวิธีเทคนิคนิดนึงเข้าไปเพื่อ
อื้อหือน้ำซุปหวานมาก
ให้มัน match กัน ให้รสชาติลงตัวมากที่สุด
แต่เมื่อกี้ฟูเมานะทานเข้าไปแล้วแบบ
อร่อยมาก ซุปเป็นไงครับพี่เปิ้ล ซุป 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 ซุปเป็นไงฮะ ซุป ใช้ได้นะครับ อืม
คนอยู่เลยฮะร้อน
<laughs> ผมชิมแล้วครับ ผมชิมแล้ว อืม
สุดยอดครับ
เป็นไงพี่หมอ ซุปจะได้ไหมครับ
คราวที่แล้วเราฮาราบะ
ดีมากนะครับ
ซุปนะ
นะครับ
ครั้งนี้เป็นก็เรียกว่าโบตันซุป
นี่นะครับ โบตันซุป
เรียกถูก
อร่อยมากครับ คำเด็ดจานนี้อะไรครับ เชฟพิชิตบอกเออ วี ไอ พี แล้ว
เป็น bluefin tuna ใช้ bluefin tuna ส่วนที่
Bluefin tuna
ระหว่างมันจะมีมันมันสามระดับระดับ ระดับธรรมดาระดับกลาง และระดับกลาง
ระดับกลางนะครับ นี่ โอ้โห นี่ นี่นะครับ bluefin tuna
เคยถามเชฟใช่ไหมบอกว่ามันมีแบบ marble score หรือเปล่าแต่ว่า
อ่าโลโลจะ
มันเป็นเกรด
โลโลจะไม่ใช้ marble score ครับผมจะผมจะแยกออกเป็นสามระดับระดับเนียนธรรมดากับเนียนไปหามันแล้วก็ไปหาเอ็น
อันนี้สนุก อันนี้ผมว่าอร่อย เพราะว่าเป็นอะไรที่เหมาะเหมาะกับคำว่าซูชิ
นี่ระดับสองนะ
ใช่ไหม
ครับ
นะมันจะละลายเลย
และและคำนี้
เป็นไงครับพี่หมอ
ไม่เลี่ยนครับ
ใช่ได้ไหมครับ
ทานแล้วจะไม่เลี่ยนเพราะว่าผม ใส่ herb เข้าไปให้
นี่
ช่วยดับความมันนะครับ
นี่ครับ อื
เพราะบางทีไปเจอแบบโอ้โห
ม
โทโร่ที่เป็นนั่นน่ะ
นิดหน่อยพอฮะนิดหน่อยนะครับ
ไม่ใช่โอโทโร่นะ คือโทโร่
โทโร่ครับ
นี่คือโทโร่ระดับไหนอันนี้
ก่อนจะถึงเป็นโอเป็นอ่าที่ตัวที่มันที่มันที่มันมันเอ็นนะครับ
อื
ตัวนี้เป็นตัวที่คัดได้ดีที่
ม คือเหมาะกับซูชิด้วยไง
เหมาะครับและก็เหมาะกับ วี ไอ พี
นี่ นี่นี่นี่
ให้กินอีกชิ้นหนึ่งเลยเว้ย ไม่กินทำไมอ่ะ
ชิ้นส่วนนี้มันมีไม่ค่อยเยอะ
นี่
ได้ตัวได้มาถ้ามาบล็อกหนึ่งไม่เกินสองชิ้น
เดือนนี้พูดเก่งขึ้นเนี่ย
จานนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นนามาธรรมะครับผม
สัมมะนี่นะฮะสัมมะนี่คือนี่ปลาในฤดูนะฮะ
ความมันมันจะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ
ครับผมเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ได้รู้ว่าถ้าเป็นฤดูกับฤดูไม่ฤดูจะต่างกัน
นี่นะครับนี่ครับได้ยินเสียงไหมครับเพี้ยพระ
มันจะมีมัน
เพี้ยพระนี่เพราะมันนะครับมันมันเพียบเลย นะครับ
สวยอ่ะ
นี่นะครับ ไม่ต้องจิ้มอะไรนะ
ถ่ายรูป
นี่ นี่นะครับ
ต้องกลับได้
โอ้กลิ่นนี้ เสียดายนะครับไม่ได้มานั่งตรงนี้โอ้หอมมากโอ้นี่ครับมีโรยงาย
อันนี้เมื่อกี้ยังไม่ได้แต่งตัวนะฮะตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่
<laughs> นี่นะครับนี่นี่นี่นะครับเบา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 พอสะดุ้งเอากลิ่นเฉยๆครับเอากลิ่น ชิมเลยฮะชิมตำหมะนะฮะ นำมาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่ง พินิจกันอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะครับสวยมาก น่ารับทานมากนะครับชิมเลยชิมเลยชิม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  ชิมครับชิมชิม
พี่พี่หมูบอกแล้วไงว่าให้ทำแบบว่าป้ายสุดชวนกิน
อืม
เนี่ย
อืม อืม นี่ครับพี่หมอ หมอเสยหมอเสยเอาเลยครับเอาเลย เป็นไงหมอเสย อืมอร่อยไหมครับ อืม พี่ป๊อกครับเชิญเชิญ พี่ป๊อกช้าหายนะครับเนี่ย หายนะครับเนี่ยหาย ปลาสดมากครับไม่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปเลยนะครับ อืมฮะยอดเลยนะ คำนี้เขาเรียกอะไรครับเออเชฟ โอ้โหโอนางิเทนเดน เป็นไงพี่หมอกรอบไหม ใช้ได้นะฮะ เป็นปลาไหลเป็นปลาไหลทะเลเหรอครับ
อยู่ยาว หนึ่งปีหรือเปล่า
เชฟวิชิตขยายความหน่อยขยายความหน่อย
ใครเงินเดือนน้อย
ตัวนี้
ทำให้เงินเดือนเยอะ
นะครับที่เลี้ยงอยู่ระหว่าง น้ำกับน้ำปล่อยน้ำทะเลครับเป็นน้ำปล่อยครับ เนื้อ
นี่เขาบอกจะขึ้นเป็นจากสามร้อยเป็นสี่ร้อย
เขาจะยังใช้กัน
กรอบไหมพี่
ก็ทำไมกรอบวะกินน้ำอื่นไม่กรอบนะ
อืม
แต่น้ำหลังทองหรือเปล่าเนี่ย
หมดกันหมดกันหมดหมดกันหมดกันหมด
บางโอกาส
เอ อ นะครับเสิร์ฟกันให้เห็นเห็นนี่นะครับ นี่ จานเด็ด เชฟวิชิตจัดให้บอกว่าคำนี้เป็นคำสุดท้ายนะฮะแต่เรายังไม่อิ่มกัน เลยขอหอยเชลล์แถมนะฮะนี่ มาดูใกล้ๆครับเดี๋ยวใกล้ๆไหนครับไหนครับ นี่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 หอยเชลล์ครับหอยเชลล์
เชฟโชว์หอยหน่อย
หอยเชลล์หอยเชลล์สวัสดีครับเดี๋ยวยังพูดได้อยู่นะฮะสดเนี่ยพูดได้หอยพูดได้โอเคโอเค
เอ๊ะอย่างนี้ไปจัดรายการกันเลยไม่ดีเหรอเนี่ยดูแล้วเนี่ยฮะ
อ่า ชิมแล้วครับชิมแล้ว
มองชวนชิม
ชิมแล้วครับ นี่ครับปลาไหลครับปลาไหลทะเลนะครับ แล้วมาเลี้ยงนี่หน่อย อืม
อืมเราพ่อคิดถึงระหว่างอาหารไทยกับ
อืม
เมื่อวานอร่อยนะ
อืม
นะปลาไหลไทยอร่อยกว่า
กรอบไหมพี่
อันนี้มันนุ่มแล้วกรอบ
อืม อืม
พ่อต้องโฟกัสก่อนเลยเวลาถ่ายกิน
อื ม
กิมซงอร่อย
อร่อยมากอร่อยมากอืม
ใช้ได้เลย ผมไปกินมาหลายร้านแล้วร้านนี้ เคยกินกันไหม
อืม พี่ครับ อันนี้เป็นยังไงเอ่ยจานเด็ดจานนี้เอ่อ
เป็น rice scallop นะครับ scallop สด ปั้นเป็นชิ้นแล้วก็วางด้วยอูนิ
อ่า
จะเรียก twin shell ก็ได้นะครับ
Twin shell ได้
ครับผมแล้วก็
ผมเรียก double หอย
twin shell twin shell เพราะว่ามีหอยสองอย่าง
แล้วก็จะใส่โรยเกลือนิดนึงแล้วก็
โรยเกลือนิดหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องปรุงแล้ว ไม่ต้องปรุงแล้วนะครับ ชิมนะครับ ชิม ขออนุญาตครับ <coughs> มาดูมาดูใกล้ๆดูใกล้ๆกัน
ส่งไปให้เพื่อน ที่ไม่ได้มากิน ด้วยความรักและอาลัย
อืมผ่านมากเป็นไงครับพี่หมอ
ใช้ได้
ของเขาดีจริงนะ อือหือ
อืม
อือหือ
เราคิดอยู่ว่า เดี๋ยวมันยังไม่เต็มท้อง
อือ
จะเหลือเก็บไว้ดีไหม
อร่อยมากฮะอร่อยมาก
หรือจะกินต่อไปจะเดินหน้าหรือจะหรือจะหยุด
อร่อยมาก